กินได้บ่
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ สงสัยบ่เอาเด้ ตายเบี้ยเด้
ได้เห็ดหน่อย
ได้แล้วเจ้า ยัง
เรากินไอติมยังไม่หมด ผู้ใดกินไอติมหมดเลย
เห็ดโคน
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
กินได้ไหม
บ่แม่น เห็ดไตเบี้ย
กินได้ไหม
บ่แม่นจังได๋นี่
เอาทิ้ง เอาทิ้ง เอาทิ้ง
มันสิตายกองกัน
โอ๊ย ตาย เจอเห็ดแล้ว เห็ดอีหยังก็บ่รู้ สีมันงามงาม
เออ แม่น
กินไม่ได้เหรอ
ได้บ่นี่
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
กินบ่ได้บ่นี่ก็ได้
อันนี้ได้
บ่ เอาใส่กระตา
นี่ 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 นุชอันนึงอ่ะ นุช นี่
ยังสวยงาม
เอาไปก่อน เอาไปก่อน เดี๋ยวหน้าไปตัดดูให้
เพราะขามันยังไงเนาะ
นี่เด้นุช
ที่ขึ้นมาเมื่อกี้อะ เยอะกว่า
นี่หยังวะ
อันนี้อะไร เห็ดอะไรนี่
บ่แม่น บ่แม่น
เนี่ย ตรงตีนตัวเนี้ย เอ้า ยังจะมา
นี่หยังวะ เห็ด
เล่นเฟซอยู่ อ๋อ เห็ดกินได้
เออ เอา เดี๋ยวเขาก็จะไปเลือก เดี๋ยวเขาก็จะไปเลือก
อันนี้ล่ะ
อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่น ทิ่ม
มันกินได้ นี่เราแค่
อ้าว อันน่ะ เหยียบตีนน่ะ
ถ้าเกิดว่าเห็ดกินบ่ได้ มันสิขาตัน
ไปเอาเด้อวันนี้โต๊ะ
เห็ดอิหยัง เห็ดอิหยัง
บ่รู้วะ สงสัยถิ่มอย่างเดียว ผู้ใดอะ เอ้ย ปัว หันได้จักดอกบ่น่ะ
เห็ดสีม่วงนะ ล้ำนะว่า
เห็ดม่วง
สีม่วงก็เอาเด้อ
เห็ดที่มันออกจากไอ้ฟาร์มอะ ออกจากไอ้
ตาดีแต่ว่าหาเห็ด
เอา มีถุงบ่ เอาใส่ถุงดู เอ้า บ่เป็นถุงอันเห็ดตัวน่ะ โอ้ย พี่ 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 หลายดอกอยู่เนี่ย มาเก็บเอาด้วย
ถ่าย ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนค่อยเก็บ
พี่ นุช มาทางพี้ นุช ผู้ถือกะต่าบ่มีหยังเนี่ยน่ะ
สิได้กินเห็ดง่ายบ่เนาะ สิได้กินเห็ดบ่ล่ะ
มาเก็บเห็ดก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
นั่นๆๆ ดอกหนึ่ง เหมือน
เหมือน
นั่น
ไอ้ถ้าปะเห็ดสีม่วงก็เอาเลย เห็ดพามน่ะแซ่บขนาดนั้นน่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เห็ดสีม่วงน่ะ เออ โอ้ย แซ่บ โอ้ย เบิร์นอยู่
พี่อัน
ต้องหลาย
มันแม่นเห็ดกินบ่ล่ะ
เฮ้ย ใช่ติ
หาจีมันพร้อมเหมือน เผื่อๆ จีมันอยู่ข้างในเฮาบ่เห็นนะ
นี่นี่นี่นก นี่นี่นี่ ซุ้มนึงนะ เพีย เพีย เพีย
แมงหยังเฮาบ่รู้จักแมงกู
แต่ถ้ามันสิม่วนหรือคันบ่มีคนหั่นน่ะ ไปที่เฮามันก็บ่ม่วนแล้วเนาะ
ยังไม่จะไปเหยียบกันนั่นแล้ว
มันเป็นลานติ
เขาเหยียบมา เขาก็เหยียบก็เลยนะ
ลานไอ้สนามบอลน่ะ
โอ้ บ่เหยียบกัน
เนาะ
ปะโถ
ทำไมได้มามันก็บ่
แค่ดาราไม่มายังจะเหยียบกันตายเหรอ
อันนั้นน่ะมันตีกันเอง
ไม่มีแต่ไทยนะ เกาหลีด้วย ชาติอื่นด้วยนะ
ดาราก็มาติ
งวดนี้ดาราโปงลางสะออนมาเนาะ
เราฟังพูดไม่รู้เรื่อง
โปงลางสะออน จินตหรา พูนลาภ
โอ้ นึกว่าบิ๊กแอสบอดี้สแลม
เออ มักอยู่ จินตหราอะไรเงี้ย
อันขนมจีน
น้ำยาด้วยเปล่า
มี
แกงไก่ไหม
ใส่ไปด้วย
นี่สิริพร
จัดไป เอากะทิไปด้วย
มองกล้อง มองกล้อง
จักกันว่าผู้ใดล่ะมาหา ก็สิสองคนนี่ล่ะมาหา
สองคนเลย
แต่วิดีโอ
พู้น พู้น
เขาได้เป็นห้าหกดอกก็ยังได้ดอกเดียวอยู่
ว่าเขาใส่ตั้งหลายดอกแล้ว เออ